ทำอย่างไรเราถึงจะปลื้มเวลาที่เราทำบุญจ๊ะ จะทำใจใสๆใจสบายๆแล้วก็นึกถึงบุญที่เราทำใช่ไหมจ๊ะ ที่เราเต็มใจทำสมัครใจทำนี่เนาะ คือใจทั้งดวงเนี่ยมีแต่เราอยากจะให้อยากจะทำทาน อยากจะสร้างบารมี ตั้งแต่ตอนที่ใจใสๆเนาะ ตอนใจใสใจสบาย ความปลื้มก็เกิดขึ้นอย่างง่ายๆที่จริงเราก็มีความปลื้มกันอยู่แล้วแต่ยังไม่ชัดเจน เราจึงมีความรู้สึกเหมือนเรานึกไม่ออก เพราะฉะนั้นหลังจากทำแล้วก็ต้องมานึกทบทวนบ่อยๆนะจ๊ะ ต้องทบทวนณจุดที่สบายต้องอย่างนี้นะ ที่สบายกายสบายใจ เดี๋ยวความปลื้มจะค่อยๆขยาย จากใจ ของเราสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อ กายของเราโอ้นี่ขนคิงลุกแล้วเนาะ กายเบาใจเบา ตัว ลอยลอยตัวหอยหอย เดี๋ยวแสงสว่างก็เกิดยิ่งปลื้มหนักเข้าไปอีก แสงสว่างเกิดดวงเกิดองค์พระเกิดเห็นภาพ ไปกันใหญ่เลย นี่เนาะ นี่จ้า เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเราถึงจะปลื้มจ้า และทบทวนบ่อยๆถูกต้องมากจ้ะ จงรวย จงแข็งแรงจงมีอายุขัยยืนยาว จงเข้าถึงธรรม จงสมหวังในใจทุกสิ่งนะลูกนะ เอาไปแบ่งกันรวยจ้า นี่ก็รวยจ้า ยิ่งปลื้มก็ยิ่งรวยจ้านี่เนาะ